อีกท่านหนึ่งค่ะที่ออกมายืนยันว่าช่วงนี้ยังไม่มีสัญญาณการปรับครม.นะคะนั่นก็คือคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์วันนี้เนี่ยท่านก็ไปลงพื้นที่ที่ต่างจังหวัดนะคะแล้วนักข่าวก็ไม่พลาดค่ะที่จะถามเรื่องของสัญญาณการปรับครม.คุณจุรินทร์บอกว่ากระแสข่าวเรื่องของการสลับเก้าอี้รัฐมนตรีส่วนตัวไม่ขอตอบถ้ามันจะเกิดขึ้นจริงเพราะตอนนี้มันยังไม่มีทีท่าว่าจะเกิดในเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยจริงๆแล้วต้องนับหนึ่งจากนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ไปนับหนึ่งจากคนที่อยากจะเป็นรัฐมนตรีนะคะไปฟังเสียงคุณจุรินทร์หน่อยค่ะ
ค่ะ
คณะรัฐมนตรีต้องนับหนึ่งจากท่านนายกรัฐมนตรีไม่ใช่นับหนึ่งจากคนที่อยากเป็นรัฐมนตรีถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยคงมีโผเยอะเลยครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูตรงนี้ว่ามันเกิดจากอะไรเกิดจากท่านนายกถ้าเกิดจากท่านนายกเนี่ยก็ต้องรับฟัง นะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรที่มันจะต้องเกี่ยวพันกับประชาธิปัตย์ท่านก็คงแจ้งให้ทราบเพราะท่านก็แจ้งให้ทราบนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้มีม่านกั้นอะไรระหว่างประชาธิปัตย์กับท่านนายกนะครับในการทำงานร่วมกันที่ผ่านมาแต่ว่าถ้าเกิดจากความต้องการเป็นรัฐมนตรีของคนที่1 2 3 4 5มันก็คงมีหลายสูตร เราจะไปเอาอันนั้นมาเป็นตัวตั้ง
คุณจุรินทร์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ยืนยันว่าไม่มีสัญญาณปรับครม.
ค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะคุณแอลคะเวลาเราโทรหาใครอ่ะแล้วบอกว่าไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราเริ่มรู้สึกแปลกแล้วนะเอ๊ะทำไมไม่มีสัญญาณมันต้องมีอะไรแน่เลย
ค่ะ ถ้าไม่มีแปลว่ามีเหรอคะ <laughs> ประมาณนั้น
ก็เป็นประมาณนั้นแต่คุณจุรินทร์ก็ยังฝากส่งความห่วงใยไปถึงความขัดแย้งในพรรคพลังประชารัฐว่าขอเป็นกำลังใจให้พรรคพลังประชารัฐในการคลี่คลายปัญหาภายในพรรคให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีเพราะพรรคพลังประชารัฐเป็นแกนนำค่ะ
ค่ะ
ถ้าขลุกขลักอะไรในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นก็จะมีผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลได้คุณจุรินทร์บอกว่าถ้าพูดตามข้อเท็จจริงเนี่ยนะคะก็ความขลุกขลักจะมีหรือไม่มีเนี่ยตอบไม่ได้ค่ะแต่ถ้าโดยหลักแล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งต่อเสถียรภาพของรัฐบาลนี่
ค่ะ ค่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าในเร็วๆนี้จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าในพลังประชารัฐนะคะ
ค่ะ